โอเคก็สวัสดีครับชมก็อยู่ช่อง Paper Channel วันนี้ จะมาเล่นเกมผีแม่ชีกันเนาะ ชีวันนี้ ก็อ้างอิงถึงบ้านโคกเหมือนเดิม ไม่ใช่สิ เราหมายถึงเรานะ จะพูดถึงบ้านโคกกันเนาะ บ้านโคกกับบ้านมันนาคเนาะระหว่างที่แม่ชีมันยัง ตอนแม่ชีไม่มานะเดี๋ยวเราต้องจัดการให้ครบเรียบร้อยก่อนเนาะค่อยพูดกันอีกที มาแล้วป้ายกุญแจป้ายอะไรไม่รู้ ในทีแรกมันก็จะสะดุดแบบนี้ ไม่ชอบเลย สะดุดแบบเนี้ยไม่ค่อยชอบ ไงดูดิ ไม่ค่อยชอบของสะดุดเลย โดนชนง่ายๆแล้วก็ มีสิทธิ์เราอาจโดนแม่ชีทำร้ายจนถึงเราตายได้นะ อันนี้เรื่องจริง นะ โอ้ย ยังมาได้ด้วยเหรอเนี่ย จัดการไอ้พวกนี้ออก เราก็พอเข้าใจบ้างอยู่ โอเค แบบนี้เลยสิ มันจะผมก็ทำตามสัญญา มันจะมีแต่โหมด จะมีโหมดรถยนต์นะ นี่ โอ้โห เออ นี่สิ ตอนแหลก โอ้โหดูตอนแหลกดูตอนแหลกเห็นไหม แหลกมาก มีปัญหาอีกแล้ว หาอีกแล้วแก หาแล้วก็ต้องแก้ไข เห็นไหม เมื่อไหร่มันจะไม่ มันออกมันถูกอะไรขัดจังหวะ หน่อย โลกขึ้นมาหน่อยสิ แหม เข้ามาสิ โอเคแล้วนะ อย่ามายุ่งนะ อย่ามายุ่ง ทุกคนครับ ตอนนี้ผมเปิดไอ้ตรง ไอ้ฝาท่อนั่นออกแล้วครับ รุ่นพี่ครับ ถ้าได้เห็นแบบนี้ช่วยกดไลค์ให้มันได้ทั้งหมดเป็นไม่ต่ำกว่า100ได้ไหม ทุกคนก็ได้ในบ้านโคกโพชัยเนี่ย นะ ขอเถอะ ขอร้อง อันนี้เป็นคำขอร้องของจริง จริงๆด้วย อ้าว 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 อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย แกะ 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 แกเป็น อะไรวะเนี่ย ตัวแวะ มีพ่อ เขาเรียบขนาดนั้น อย่าไปค่ะ โอ้โห อย่าเดิน อย่าเดินแบบนั้นสิ ไม่ชอบเลย ไม่ชอบเลย ไม่ชอบ ไม่ชอบเลย <laughs> ค้อนเลยสั่นเลยเห็นไหม ค้อนมันจะสั่นเพราะ เรื่อง อ้าว ไม่คิดเลย เออ <laughs> ตกใจหมดนึกว่ามันหายไป แม่ ก็นึกว่าอยู่ที่ไหนโถเอ้ย แม่ก็ตกใจหมดนึกว่ามันหาย กุญแจเหลืองจริงด้วย แล้วก็โยนเข้าไปในมัน เข้าไปเพื่อทำให้เราเดิน ไม่ผ่านนะครับ นี่เลย ไม่ได้ ไม่ได้ ตอนนี้เราต้องพยายามระเบิดบุ้งมันก่อน แล้วก็ไปห้องอื่น ที่ไม่ใช่ห้องน้ำผู้ชาย ต้องเป็นห้องน้ำผู้แต่ เปิดค้าง มาดิ มาดิ อ่ะ จะเปิดขวางไว้แกแหละ เพราะไม่งั้นบัตรกุญแจจะไหม้ด้วยนะครับทุกคน แล้วก็มันก็จะ <laughs> อือหือ เร็วๆนั่นแหละ เออมาหน่อยสิ มาทางนี้ โอเคนะโอเคแล้วนะ โอเคแล้ว โอเคทางนี้แล้วนะ โอเคเก็บเงินได้ดีมาก เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ด้วย นี่ โอเค โอเคโอเคโอเคฉันรู้ฉันรู้ฉันรู้มาก โอเค <laughs> เดินไปใกล้หน่อยสิ โธ่อะไรวะ นี่แกก็ไม่ตายแล้วเหรอ บ้าบอ ลูกปลาไปฝากแกไป ฉันจะลงไปด้านล่างแหละ ไม่ว่าแกจะเป็นยังไง ต้องรีบรีบหนี รู้แต่ว่าต้องรีบหนีขึ้นไป อูมามิ อุ้ยอุ้ย อย่าติดบั๊ก อย่าติดบั๊กอย่าติดบั๊ก มาหรือยังเนาะ ในระหว่างที่ เราต้องรอแล้วก็ผมจะพูดถึง เห็นนะ นี่เป็นคู่ประชัยเนี่ยเป็นโรงเรียนใหญ่ครับทุกคนโรงเรียนเหมือนกับโรงเรียนอื่น สิ่งที่ไม่เหมือนก็แค่ จำนวนคนนั่นแหละ จำนวนนักเรียนแต่ละ คนจำนวนเป็นพันเป็น 2,000 น่ะ แม่บอกว่า โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหวิ่งเร็วขนาดนี้เลยเหรอ เดี๋ยวต้องรอด้านหน้าแล้ว ไม่ต้องรอด้านหน้าแล้วแหละ เนาะ จำเป็นต้องรอด้านหน้า แม่ชีจะได้ไม่ต้องแบบสงสัย ก็ไม่ต้องตกใจด้วย เอาของไปไว้ให้นั่นให้หมดก่อน ท่านเปิดของแล้วก็ปิดไอ้ประตูนั่นออกซะ แค่นั้นก็นั้นพอ เร็วๆหน่อย โอเค ปิดประตู แล้วนะ โอเค ได้เลย ไม่แกปิดประตูดิ อย่างนั้นเหรอ อ่ะ ปิดปุ่มดิ โอ้โห ไม่กดปุ่มอีก โอ้ อะไรวะเนี่ย ไม่กดปุ่มด้วย ไป ตอนนี้มันลุกขึ้นมาแล้ว <laughs> ชิ้นที่หนึ่งผ่านไป ชิ้นที่สองก็ผ่านไปด้วย โอเค มันเอาผ้าไปทั้งหมดแล้ว ตอนนี้ก็เหลือแค่เอาผ้าสีที่มันถูกคราบสีเหลืองที่มันสีสกปรกอะเอามา พอแล้วให้มันปักต่อ <laughs> ตอนนี้แหละ แกเสร็จฉัน วันนี้อาจจะต้องทำวิดีโอนี้ไปยาวอยู่ แล้วก็บางทีก็ต้อง โชว์วิดีโอ Slither แบบ Slither.io ด้วย เพื่อแบบ มันจะดูง่ายขึ้นกว่า ง่ายกว่าเกมนี้เยอะเลย แล้วที่สำคัญนะมันต้องไม่ให้ Wi-Fi มันชนกันด้วย ขึ้นแล้วนะ ไปแล้วนะ โอเค แบบนี้แหละ ตอนนี้แหละ มันตอน นี้มันถึงขั้นเวลาที่มันจะต้องมาได้แล้ว มันต้องผ่านความเป็นความตายมาเยอะเลยนะเนี่ย โอเคหยุดแล้วกัน บ๊ายบายครับ บ๊ายบายนะแม่ชี บ๊ายบายจ้า โอ้ เร็วๆโอเค เรียบร้อยแล้ว เราก็ไปเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็เป็นการจบแบบ Happy Ending เนาะ โอเค เนาะ ก็เป็นไงครับทุกคน ตอนนี้ผมต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายทุกคน